บริบทประเทศเรามันก็มีปัญหาที่ต่างจากประเทศอื่นนะครับ
ท่านไม่ได้ออกเลือกเลือกเองได้ที่ไหนอ่ะเขาจะเลือกเมื่อไหร่ท่านก็ต้องทำตามเขาอย่างเดียวอ่ะ
ครับ
จะได้รู้ปัญหาใช่ไหมครับท่านไม่ได้ออกเลือกเลือกเองได้ที่ไหนอ่ะเขาจะเลือก
อืม อ่า ครับ
อืม
เมื่อไหร่ท่านก็ต้องทำตามเขาอย่างเดียวอ่ะแล้วถามว่าใครเป็นคนกำหนดเลือกตั้งว่าคุณควรจะเลือกก่อนมันมีปัญหาจะได้ไปเป๊ะเลยวันนั้นจะได้จบเอาสิเอาไหมล่ะคุณไม่
อืม
อืม
จัดอ่ะ
อ่า
อ่า
ครับครับ
แล้วแล้วไปว่าเขาได้ไงดีนะครับผมไม่ได้เป็นชุดท่านผมไม่เอาถ้าเป็นชุดท่านมาว่าผมผมชกเลยครับ
<chuckles>
<laughs>
แปลว่าโจทย์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากใช่ไหมคะ เมื่อโจทย์ของเราต้องการให้สวกับสสเนี่ยมีที่มาที่แตกต่างกัน แต่เราก็ต้องการให้ประชาชนมีส่วนร่วมด้วย พอยต์มันคือแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับอันเนี้ยออกออกแบบยากนิดนึงออกแบบยากนิดนึงครับแล้วก็ปฏิบัติยากพอสมควร
อืม เพราะเราจะไป อ่า เหมือนเหมือนว่าเราจะไปเอาเป็นสวเหมือนประเทศอังกฤษอย่างนี้ก็ไม่ได้อีก
ครับ
หรือจะตัดสวออกไปเลยไม่ให้มีก็ ก็ไม่ได้อีก ถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าบริบทประเทศเรามันก็มีปัญหาที่ต่างจากประเทศอื่นนะครับ ครับ
อืม เพราะฉะนั้นก็เลยเขาก็พยายามที่จะออกแบบมาก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ แต่ก็ด้วยความเป็นครั้งแรก ก็ทำให้ดูเหมือนจะมีปัญหาเยอะพอสมควรด้วย
อืม แหมนี่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แหม
อืม
ช่องช่องสิบสามผมทำลายสถิติโลกเลยนะครับเนี่ยตกมาทุกคนเลยคนดังทุกคนสมบูรณ์ดอกบุราณอย่างเงี้ยดังไหมการุณใสงามอย่างเงี้ยประเสริฐเลยจะโสตกหมดเลยครับท่านไม่เหลือสักตัวหนึ่ง
อ๋อ
ฮะ
อ๋ออ๋อครับครับ
เออ เขาบอกว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรวะตกหมดเลยแล้วก็ไม่ใช่เป็นลงอาชีพสื่ออย่างเดียวนะครับแต่ละอันก็ไปลงในอาชีพที่ของเขามาเขาไม่ได้ลงอาชีพสื่อเลย
ครับ
อื
อ่า
ม
ก็เรียบร้อยตกหมดเลย
ครับอืม
ค่ะ
เออ
ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะถามท่านนะคะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีเหตุการณ์ทางการเมืองหลายๆอย่างที่คนจับตาดูกันอยู่ วันที่ สิบแปด มิถุนายนก็คือวันพรุ่งนี้ค่ะ กรณีของคุณทักษิณเนี่ย หลายคนก็สงสัยแล้วก็ตั้งคำถามวิเคราะห์กันมากมาย มุมส่วนตัวของท่านสวดิเรกฤทธิ์เนี่ย มองวันพรุ่งนี้กับคุณทักษิณยังไงบ้างคะ
อ๋อก็เป็นเรื่องกระบวนการยุติธรรมทางอาญานะครับแล้วก็ผมคิดว่า ตรงนี้เนี่ย ประชาชนเราในฐานะประชาชนทั่วไปเนี่ยเราก็ควรจะต้องติดตาม นะครับว่าว่า กระบวนการยุติธรรมที่ที่ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกคนอยู่แล้วแล้วก็ต้องใช้กฎหมายเดียวกันนะในในกับคนในประเทศเนี่ยนะพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ผมผมไม่แน่ใจนะครับที่
อืม
ที่ทางพิธีกรยก ประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อ เพื่อ ความคิดเห็นในมุมใดบ้างนะครับ
อืม
ในแง่ของของคุณทักษิณเนี่ยถ้า ถ้าท่าน ปฏิบัติตามกติกาเนี่ยท่านท่านก็ไป ฟังนะไปไป มอบตัว เรียกว่า ไปเสนอตัวให้อัยการได้ส่งฟ้องเนี่ยก็ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะส่วนว่า ท่านจะได้ประกันตัวหรือไม่อย่างไรเนี่ยผมคิดว่าเหตุผลของศาลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
อืม
ว่ากรณีไหนให้หรือไม่ให้อย่างไรด้วยเหตุผลอะไรเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ประชาชนจะจะได้เข้าใจนะในในหลักการของกฎหมายแล้วก็สิ่งที่ที่เป็นคำวินิจฉัยออกมานะครับตรงนี้ผมก็ไม่ไม่ไม่ได้
ค่ะ
คาดหวังอะไรในแง่ของผลนะครับนะว่าว่าท่านจะไปหรือไม่ไป หรืออย่างไรแต่อยากให้พวกเราได้ติดตามนะการ ดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมที่ ทุกคนในประเทศไทยจะต้องเหมือนกันประมาณนี้ครับ
งั้นขอเรียนถามในทางกฎหมายก็แล้วกันนะคะ กับการที่มีการร้องขอความเป็นธรรมเป็นครั้งที่สองของคุณทักษิณ การร้องขอความเป็นธรรมแบบนี้เนี่ยจะทำให้เกิดการพิจารณาที่อาจจะทำให้วันพรุ่งนี้ต้องมีเหตุเลื่อนไปไหมคะ
อันนี้ต้องต้องอยู่ที่ประเด็นและข้อมูลข้อเท็จจริงในหนังสือร้องขอความเป็นธรรมนะที่จะเสนอต่อ ต่อต่อศาลและต่ออัยการให้ทบทวนใช่ไหมครับอันนี้เป็นการร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการนะ
ไอ้ไอ้ไอ้ อัยการสูงสุดครับครับใช่ครับ
ค่ะ
การร้องขอความเป็นธรรมแปลว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยท่านไม่รับความเป็นธรรมงั้นท่านต้องบอกว่าท่านไม่รับความเป็นธรรมในเรื่องอะไร เรื่องการ
อืม
ที่ พนักงานสอบสวนถูกข่มขู่ไม่เป็นอิสระนะเรื่องเรื่องการกลั่นแกล้งอะไรต่างๆท่านท่านก็สามารถทำได้และผมคิดว่าการขอความเป็นธรรมของท่านก็ทำได้หลายครั้งอยู่แล้วแต่
ค่ะ อืม
จะหยุดอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ที่พนักงานอัยการนะครับถ้าท่านได้ดูดีแล้วนะฮะแล้วก็
อืม
หลักฐานมันครบถ้วน การขอความเป็นธรรมนั้นเนี่ยไม่มีประเด็นที่จะพิจารณา นะฮะไม่มีประเด็นว่าอัยการท่านฟ้องเพราะโดนข่มขู่หรือ ไม่มีประเด็นนะฮะที่ ข้อเท็จจริงเนี่ยมันจะ มีความเปลี่ยนแปลงจากการสั่งฟ้องครั้งแรกอะไรเงี้ยผมคิดว่าตรงนี้เนี่ย อัยการท่านก็สามารถตัดประเด็นออกได้ครับก็คือว่าไม่ขยายเวลาให้ นะแล้วก็ชี้แจงว่าไอ้ไอ้การขอความเป็นธรรมเหล่านี้เนี่ยมันไม่ ส่งผลต่อ การสั่งฟ้องได้อะไรเงี้ยท่านก็เดินหน้าต่อไปได้ครับ